สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการโซนซ่าวัยมัน รายการที่จะพาเพื่อนๆมาทำกิจกรรมสุดซ่ากันค่ะ วันนี้ก้อยขอรายงานตัวค่ะ และตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่นี่เลยเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ ที่นี่นะคะมีงานที่เรียกได้ว่าเป็นกีฬาประลองความเร็วเลยนะคะ มีทั้งน้องๆหนูๆแล้วก็รุ่นโตเนี่ยมาร่วมเล่นกีฬากันค่ะ กีฬานี้มีชื่อว่า Stack งาน Stacks Fast Tournament สองพันสิบ นั่นเองค่ะ จะมีความสนุกสนานบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงนั้น ไปชมไฮไลท์เลยค่ะ
Go, baby, I like it. The way you move on the floor. Baby, I like it. Come on and give me some more. Oh, yes, I like it. Screaming like never before. Baby, I like it. I, I, I like it.
Go D J, that's my D J. I'm a Miami boy, you know how we play. I ain't playing with you, but I wanna play with you. Get me, got me good. Now watch me. It's a different species. Meet me in D C, let's party on the White House lawn. Tiger Woods times.
ก่อนที่เราจะไปดูกีฬา stack นี้นะคะ ก็ว่าเรามาดูรูปแบบและวิธีการเล่นกับกีฬานี้ก่อนดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับนายกสมาคมกีฬา stack แห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมชื่อนรงค์ตันละไมงามนะครับ
กีฬา stack นี้มีที่มาจากประเทศอะไรคะ
สหรัฐอเมริกาครับ
อ๋อนำเข้ามาใช้ในเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยได้สักสามปีแล้ว
อุปกรณ์การเล่นนี่
มีแก้ว สิบสอง ใบ นี่ก็จะเป็นหนึ่งเซต แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ก็จะมีแผ่นรองไว้รองเล่นแล้วก็มีนาฬิกาจับเวลา
อ๋อ ลักษณะแก้วนี่เราเอาแก้วทั่วไปมาเล่นได้ไหมคะ หรือว่าจะต้องเป็นแก้ว stack อย่างเงี้ย
ต้องเป็นแก้ว stack ครับเพราะเขาจะดีไซน์เป็นพิเศษ
อ๋อ ต้องเป็นแบบนี้
มีการเคลือบผิวให้มีความลื่น แล้วก็เจาะรูด้านหลังไว้นะครับ
อ่า เจาะรูนี่เพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้เป็นสูญญากาศอ่า
อากาศอ๋อ
เวลาเล่นสไลด์ได้เร็วขึ้นครับผม
อ๋อ แล้วรูปแบบวิธีการเล่นล่ะคะ
หลักๆเนี่ยมี สี่ถึงห้า รูปแบบนะครับ
อ๋อค่ะ
เป็นการแข่งขันแบบเดี่ยวก็จะมีอยู่ สาม ประเภท เรียง สาม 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 ก็คือใช้แก้วหก
สามใบ
ใบชุดที่ หนึ่ง ชุดที่ สอง ชุดที่ สาม แล้วเก็บ การแข่งขันก็คือว่าใครเรียงแก้วแล้วเก็บแก้วเร็วกว่ากันคนนั้นชนะ
แล้วก็เก็บ จับเวลาเอาใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่เป็นรูปแบบการเล่นวิธีแบบสามสามสามใช่ไหมคะแล้วเห็นบอกว่ามีหลายรูปแบบ
จับเวลานะครับ ครับ แบบที่สองเนี่ยเรียกว่าแบบ สาม หก สาม ก็คือเอาแก้วเพิ่มมาตรงชุดกลาง
ค่ะ
เรียงชุดแรกก่อนนะครับ แล้วก็เรียงชุดที่สอง
ค่ะ
แล้วก็เรียงชุดที่สาม
อ๋อ อ๋
อ่านะครับ
แล้วก็เก็บ
แล้วก็เก็บเก็บชุดแรกนะครับแล้วเก็บชุดที่สองแล้วเก็บชุดที่สามนี่ก็เรียกว่าแบบสามหกสาม
ไหมคะ อ่า ค่ะ
และแบบที่สามเนี่ยเรียกเรียกว่าแบบ
แล้ว
cycle ก็จะมีการเรียงสามรูปแบบในหนึ่งเซตนะครับเรียงสาม
ค่ะ
เรียงหก
อ๋อ
เรียงสาม
ค่ะ
แล้วก็เก็บ
เก็บเสร็จแล้ว
แล้วก็มาเรียงหกหก
แล้วก็เก็บ
ก็เก็บ แล้วก็มาเรียงหนึ่งสิบหนึ่งทั้งหมดเลยอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อก็คือไล่ไปตั้งแต่สามหกแล้วก็ทั้งหมด
ครับ แล้วเก็บแล้วก็หยุดเวลา
อันนี้คือเสร็จ
นี่เสร็จแล้ว
อ๋อ
Na, überhaupt drei Sechser in Folge zu stacken, geht nicht.
แล้วก็จะมีการแข่งขันแบบคู่คือเล่นอีกคนหนึ่งเล่นมือขวาอีกคนเล่นมือซ้าย แล้วก็เล่นแบบทีมเหมือนวิ่งสี่คูณร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมีการผลัดมือกัน
ผลัดกัน แอบไปเห็นตรงนี้ค่ะเป็นรูปของน้องๆที่ไปแข่งขันหรือว่ายังไงคะ
ครับอันนี้เป็นการแข่งขันปีแรกที่ทีมชาติไทยไปแข่งขันที่อเมริกาเราได้
ค่ะอันนี้ได้รางวัลอะไรมาคะ
เป็นที่หนึ่งของโลกเลยนะฮะ
โอ้โห
รุ่นอายุสิบสองคู่นี้ฮะเป็นเล่นคู่นะฮะเขาทำได้เร็วที่สุดของโลกในรุ่นอายุเขา
แบบทีม
แบบทีมเนี่ยเราได้สองรางวัลทั้งหมดเลยทั้งห้าคน
น้อง ทั้งหมดรวมกันเอาละค่ะตอนนี้ค่ะลองไปดูบรรยากาศการเล่นเกมดูก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะไปลองบ้างค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
When you see my face, up it gives you hell, up it gives you hell. When you walk my way, up it gives you hell, up it gives you hell. When you find a man that's worth the damn and treats you well, then he's a fool you just as well, up it gives you hell.
น้องครับชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ น้องปื้มนะคะเดี๋ยวก็จะให้น้องปื้มสอนเล่นกีฬา stack ค่ะเอ่อสอนพี่เล่นหน่อยได้ไหมครับโอเคเล่นไงเอ่ย สมาธิปึ๊บปึ๊บเย้โอ้โห ตัวแค่นี้เองเก่งมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก็จะมาลองเล่นเกมดูนะคะแล้วก็จับเวลากันจริงๆด้วยค่ะเอาคิดว่าง่ายที่สุดก่อนแล้วกันนะคะครั้งแรกเลยค่ะ
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you
สิบสี่วิค่ะ ไปที่อื่นต่อดีกว่าค่ะ
where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking This is a life, and you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna go?
และตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้องที่ว่าอยู่ในโปสเตอร์ที่เห็นนะคะที่น้องเขาได้รับรางวัลมาค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับน้องแล้วก็สอบสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเด็กชายกิติทัศน์แก้ววิทวงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อพีเจนครับ อายุ สิบเอ็ด ขวบครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตครับ
ออกไปแข่ง stack ที่ไหนครับ
ไปแข่งที่อเมริกานะครับ
โอ้อเมริกาได้รับรางวัลอะไรมาเอ่ย
ได้ ห้า เหรียญทองแดงครับ
ห้าเหรียญเลยเหรอ คนเดียวเหรอ ถ้างั้นพี่ขอดูความไวหน่อยได้ไหมทำให้พี่ดูหน่อยได้ไหมโอเคครับ เริ่มเลยครับ เพื่อนๆ คะ ตอนนี้นะคะ บนเวทีค่ะกำลังแข่งขันเพื่อหาสถิติที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ แล้วก็มาแข่งขันกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการแข่งขันนะคะ แล้วก็ลุ้นไปด้วยค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะค่ะ ไปดูเลยค่ะ
Nobody wants to be the last one there, and everyone wants to feel like someone cares. Someone to love with my life in their hands. There's gotta be somebody for me like that. 'Cause nobody wants to
และนี่ค่ะคุณผู้ชม stack ยักษ์ค่ะ น้องๆเขาจะมาโชว์พิเศษกันค่ะ เรียกได้ว่า stack ยักษ์จริงๆเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าเขาเล่นกันยังไงค่ะ
That feels the same somewhere. There's gotta be somebody for me out there.
และวันนี้นะคะเราก็ได้ผู้ชนะการแข่งขัน stack แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเลยดีกว่าค่ะ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภาสกรชาติสุวรรณครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ อายุ สิบเอ็ด ปีครับ
แล้ววันนี้ได้การแข่งขันประเภทอะไรบ้าง
สามสามสาม สามหกสาม และไซเคิลครับ
คนเดียว สาม รางวัลเลยเก่งมากเลยครับ
ครับ
ชอบกีฬา stack เนี่ยเพราะอะไรครับ
มันฝึกทักษะการใช้สมองครับ
ใช้สมาธิใช่ไหม
สมาธิครับ
เราเล่นมานานหรือยังครับ
ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีนึงแล้วโอ้โหเก่งจังเลยเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกีฬา stack
ขอให้เพื่อนๆมาเล่น stack กันเยอะๆนะครับ
It felt so wrong, it felt so right. Don't mean I'm in love tonight. I kissed a girl and I liked it.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับกีฬา stack ชนิดนี้นะคะ เรียกได้ว่าใช้ทั้งสมาธิแล้วก็ฝึกทักษะด้วยนะคะ แล้วก็ขอยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็รางวัลไปในวันนี้ค่ะ แต่สำหรับน้องๆที่ไม่ได้รางวัลที่พลาดไปไม่เป็นไรค่ะ โอกาสหน้ายังมีใหม่สู้ๆนะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของโซนซ่าวัยมันแล้วนะคะ เทปหน้าโซนซ่าวัยมันจะพาไปซ่าๆที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ หรือว่าจะแวะพูดคุยกับ Facebook ทีวีวัยมันกับเราได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของก้อยและโซนซ่าวัยมันแล้วนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก็บฝั่งนี้ก่อน อ่ะ แล้วมาฝั่งนี้
กลัวครับบางทีแชมป์นะครับอยู่
อ้าว เอาเหรอ โอเค สมมุติว่าถูกต้องอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสิบสี่วิค่ะ
ก็ให้แชมป์เขาได้
น้องครับเคยทำได้กี่วิ สองวิค่ะ แต่ก้อยทำสิบสี่วิ น่าอาย อายจัง อายเด็ก